ทองใสทับถนน บรมครูที่มีชื่อเสียงดังกระฉ่อนไปทั่วประเทศ เมื่อได้ยินเสียงพิณนี้ดังขึ้น ก็จะรู้ว่าเสียงพิณนี้เป็นของท่านใด นั่นก็คือเสียงพิณของพ่อทองใสทับถนน พ่อทองใสนั่นเอง ท่านเป็นบรมครูอีกท่านหนึ่งที่สืบสานตำนานเสียงพิณแห่งภาคอีสาน และเป็นผู้คิดค้นลายพิณเพราะๆอีกมากมาย ให้เราได้ฟังอย่างเพลิดเพลินและมีความสุขไปกับเสียงพิณของพ่อทองใส หรือว่าเป็นบุคคลที่มีความสามารถเป็นอย่างยิ่งของวงการหมอลำและวงการพิณ กระนั้นยังไม่พอหากใครได้ครอบครองพิณของพ่อทองใส ถือว่าบุคคลนั้นเป็นคนที่มีบุญมากที่ได้เล่นพิณที่พ่อทองใสเป็นคนสร้างขึ้นเองกับมือ หากใครได้ฟังเสียงพิณที่พ่อทองใสทับถนนเล่นให้ฟังก็ต้องชมกันอย่างไม่ขาดปากว่า เป็นพิณที่มีเสน่ห์และไพเราะเสนาะหูมาก เหมาะกับยุคกับสมัยฟังรู้สึกว่าอยากฟังอีกไปเรื่อยๆ เป็นตำนานมือพิณที่ทุกคนก็ยังไม่เคยลืม ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อที่ท่านจะไม่พลาด คลิปข่าวสารสำคัญต่างๆ ให้ท่านได้รับชมได้ทันท่วงที ขอบคุณที่รับชมจนจบคลิปนะคะ